สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับ วันนี้เรามีพระเครื่องสวยๆนะครับ จับเข้ามาใหม่มาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับนะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนะเป็นเหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะวันนี้มีพญาครุฑด้วยครับนะแล้วบอกเลยว่าเป็นรายการเด็ดๆทั้งนั้นนะครับนะก็มีอ่านาคปกเข้ามาองค์หนึ่งนะครับนะตอนนี้นะฮะแต่ละละรายการนี้หายากแล้วพี่นะหายากแล้วนะนะฮะน้องก็มาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับ วันนี้มีมาแค่สิบหกรายการเองนะครับนะครับนะอ่าภาคบ่ายนี้นะครับเดี๋ยวมารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับนะถ้าหากพี่ชายชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่ออ่ามาได้ที่เบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับนะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยพี่นะครับ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับนะผมขออนุญาตนะครับนะตัดภาพเป็นพื้นแดงนะครับ นะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายรายการที่หนึ่งครับโอ้โหสีแตกพอดีนะผมขออนุญาตนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ องค์ที่หนึ่งนะครับน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณหรือเปล่าพี่หรือเนื้อทองแดงโบราณเนี่ยฮะ เป็นรุ่นอ่านาคปกนะฮะนี่ มหารวยพี่วัดจัดสร้างนะครับนะ ของปู่ของปู่นี่ฮะตอกโซทรานี่ฮะนี่ฮะตอกใบโพธิ์อ๋อตอกใบโพธิ์นี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าสามนะครับนะของปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะฮะวันที่หกนะฮะนี่ นี่ครับนะสวยๆพี่ชายนะครับรายการนี้ นะฮะ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับสวยมากเลยครับนะได้มาหนึ่งองค์พี่นะครับ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ชายฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่จ๋า นี่ฮะ น้องขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับเก็บไว้กันนะฮะ นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่ราคาเบาครับ มากันต่อครับมาเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นรวยพันล้านนะครับนะรายการนี้ครับเป็นอ่าเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากเงินครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับนะไม่ค่อยได้เห็นกันพี่นะอ่านะฮะแต่คนที่ติดตามผมน่าจะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับนะรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์หายากครับเป็นหน้ากากเงินแท้นี่ฮะรุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านนะครับนี่ เลขค้นเบอร์สามสามด้วยพี่จ๋านี่ฮะเลขค้นเบอร์สามสามด้วยครับนี่ โอ้โห แค่เลขโค้ดก็สุดแล้วพี่นะครับแค่เลขโค้ดก็สุดแล้วพี่ นะครับผมใช้เช็ดกล้องนิดนึงนะฮะ แค่เลขโค้ดก็สุดแล้วพี่นะครับเก็บได้เก็บเลยพี่นี่ฮะอยากให้ได้เก็บกันพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สามสามพี่นี่ฮะชัดเจนนะพี่ สวยมากนะครับรายการนี้สวยมากครับหน้ากากเงินแท้พี่ หน้ากากเงินแท้ครับพี่ชายนี่ฮะ อยากให้เก็บนะเก็บได้เก็บนะพี่ นี่ฮะ รายการนี้ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับนะเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะต่อโค้ดศาสนาชัดเจนพี่นะฮะต่อโค้ดศาสนาและโค้ดจีนชัดเจนนะฮะ นี่ฮะโค้ดศาสนานะครับแล้วก็โค้ดจีน นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับนะองค์ที่สองนะครับพี่ชายสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ มาดูกันต่อครับรายการที่สามครับเนี่ยฮะได้มาแต่ละองค์พี่นะครับนะรายการหายากๆกันเลยพี่นะครับมาเท่าไหร่ก็หมดพี่นี่ฮะ เลขโค้ดสามสี่สามนะพี่นะรายการนี้เนื้อทองแดงนะฮะตอกศาสนาชัดเจนนะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่พระปิดตาศิลาภรณ์มหามงคลพี่นะฮะตรงกลางนี้ครับนะมีอ่าเขียนอ่าศาสนาอยู่พี่นี่ครับ พี่ดูความคมนะครับเป็นงานหล่อแบบจิวเวลรี่พี่นะครับไม่ใช่งานหล่อแบบดั้งเดิมนะครับเป็นงานหล่อสวยๆครับอย่างนี้ครับราคาเดิมพี่ชายนะครับจับมาได้ราคาเดิมนะครับนะผมขอแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมนะฮะห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่พร้อมจัดส่งครับมีกล่องทุกรายการเลยพี่จ๋ามีกล่องทุกรายการนะพี่นะเก็บได้เก็บนะครับนะเก็บได้เก็บครับตอนนี้หาเริ่มยากกันแล้วพี่นะฮะ นี่ฮะ น้องหาอ่าได้ราคาเบาๆมาก็จับคัดสวยมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไปให้กำลังใจน้องด้วยนะครับมาดูองค์นี้พี่ชายครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สามเก้าหกพี่เลขโค้ดเบอร์สามเก้าหกนะครับนี่รายการนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะน่าเป็นเนื้อเนื้อทองแดงรมดำหรือเปล่าพี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สามเก้าหกพี่หน้าสวยๆคมๆอย่างนี้พี่นะครับราคาเดิมพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับรายการที่สี่พี่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรี นะครับนาเหรียญพระพุทธชินราชศิลาภรณ์มหามงคลนะครับของปู่มหาศิลาครับนะฮะพระคู่บ้านคู่เมืองพี่ชายนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่ห้านะครับนะเป็นพญาครุฑเนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งนะครับพญาครุฑเนื้อทองฝาบาทผิวรุ้งครับพี่นะฮะรายการนี้รายการที่ห้านะครับ เลขโค้ดเบอร์สามสามสองนะครับเลขโค้ดเบอร์สามสามสองเกือบตองเลยพี่นี่ฮะรายการนี้เกือบตองพี่นะฮะโอ้โหผิวลุ้งสวยๆอย่างนี้ ราคาเดิมพี่ชายนะครับนะขอราคาเดิมครับนะอ่าแต่วันนี้นะฮะผมได้มาถูกนะก็ต้องแบ่งปันถูกนะพี่นะพระพี่นะมีถูกมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนอกจากผมจะได้มาถูกก็ต้องแบ่งในราคาที่บางคนอาจจะแพงกว่าบางคนอาจจะอาจจะถูกกว่านะครับในช่วงจังหวะนะพี่นะน้องได้ถูกมาก็ต้องแบ่งปันถูกนะนะเก็บได้เก็บครับพี่นี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันน้องสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่ฮะรายการนี้ครับรายการที่ห้าครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับรายการที่หกเป็นพญาครุฑเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันพี่ นะครับนะขออนุญาตส่องดูโค้ดไปพี่ เลขโค้ดเบอร์หกสองสองนะครับเลขโค้ดเบอร์หกสองสองรายการนี้แบ่งปันพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับนะลองเลือกชมดูแต่ถ้ายกคู่ไปคิดแปดร้อยบาทนะครับยกคู่ผมคิดแค่แปดร้อยบาทพี่เก็บได้เก็บนะครับรายการนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับซากๆมันอยู่นะพี่นะอย่างปิดตาจัมโบ้ตอนนี้หาไม่ได้แล้วพี่นะฮะหาไม่ได้แล้วเหลือสองสามองค์นะพี่นะครับนะอย่าปิดตาเหนือดวงนี้ไปไกลแล้วครับพี่นะฮะตอนนี้ ลังสี่ห้าหมื่นนี้หาไม่ได้แล้วครับนะนี่ รายการหกนะครับต่อมาเป็นการที่เจ็ดครับนะรายการที่เจ็ดรายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะหุ้มทองคำแท้เนื้อนวะหุ้มทองคำแท้พี่นะวันนี้ได้มาองค์หนึ่งนะครับได้มาองค์หนึ่งจากหลังจากห่างหายไปนานนะพี่โอ้โหก่อนจะได้ นะฮะ ความสวยพี่สุดจริงนี่ครับรายการนี้สุดจริง นี่ฮะ ผมต้องญาตแกะให้ดูนะครับ นวะหุ้มทองคำแท้นะครับนี่พี่ นี่ครับพี่ดูความสวย รายการนี้ครับเป็นรายการบนนะครับนะลองจากเนื้อเงินเลยพี่นวะหุ้มทองคำแท้ผมอยากดูเลข code number ครับ เลข code number หนึ่งแปดแปดโอ้โหเลขสวยด้วย เลข code number หนึ่งหกหนึ่งแปดแปดนะพี่จ๋า นี่ครับ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมขอ หนึ่งพันหกร้อย บาทพี่นะครับแบ่งทางกันไปพี่นะฮะดูชอบดูใจพี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อหุ้มทองคำแท้เนื้อนวะหุ้มทองคำแท้นะครับเป็นรายการยอดนิยมนะฮะรู้ๆกันอยู่พี่นะครับนะ ตอนผมเปิดแรกๆนี่ สองพันสอง สองพันหนึ่ง นะพี่นี่ฮะเก็บได้เก็บพี่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายการนี้พี่นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อเงินลงยาเรืองแสงนะครับนะรายการนี้เลขค้นเบอร์สามสี่แน่นอนนี่ฮะคนติ๊กไว้นะเลขค้นเบอร์สามสี่แน่นอนนะครับรายการนี้เปิดปันนะครับราคาเดิมพี่นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเรืองแสงนะพี่จ๋านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเก็บได้เก็บนะครับจะสวยแบบนี้นะครับเนื้อเงินนะพี่นี่ฮะรายการนี้รายการที่แปดนะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าจะเป็นพระสมเด็จนะครับได้มาสี่องค์เลยครับนี่หามาได้สี่องค์นะครับ นี่ครับ รายการนี้ครับเป็นพระสมเด็จนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสองนะครับเป็นตะกรุดทองแดงเนื้อแตกลายงาครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่เอ่อสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีให้ครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่เก้านะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนั้นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบครับเป็นตะกรุดทองแดงเหมือนกันพี่เนื้อแตกลายงาครับเลขโค้ดเบอร์สามสี่สี่พี่ชายครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับมีมาแค่สี่องค์นะพี่นะฮะใครปิดก่อนได้ก่อนเลยครับเป็นพระสมเด็จหนุนดวงนะครับนะของปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่ครับต่อสลาด้านหน้านะครับตรงนี้เลยนะครับนะระวังปลอมมันด้วยพี่นะครับตอนนี้ปลอมระบาดเยอะเลยครับ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่จ๋านะครับรายการนี้เป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์สองแปดสามแปดพี่เลขค้นเบอร์สองแปดสามแปดครับเป็นตะกรุดอ่าเป็นพระสมเด็จแตกลายงาครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับนะสามร้อย ห้าสิบบาทเช่นกันเช่นเดียวกันพี่นะฮะลองเลือกชมดูนะครับชอบรายการไหน นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สิบสองครับนะรายการที่สิบสองนะครับเป็นอ่าโรยผงอ่ามวลสารนะครับนะเป็นโรยมวลสารนะครับ เนื้อแตกลายงาครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสามสี่นะครับนะเป็นโรยมวลสารนะครับเนื้อแตกลายงาครับเป็นสมเด็จของหลวงปู่มหาศิลารุ่นหนุนดวงนะครับนะสมเด็จเก้าชั้นนะครับวัดจัดสร้างนะครับรายการนี้รายการที่สิบสองครับแบ่งปันพี่น้องนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่นะฮะลองเลือกชมดูนะครับว่าชอบรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามนะครับเป็นพระกิ่งสนิมเขียวนะครับเลขค้นเบอร์สามหกสี่พี่เลขค้นเบอร์สามหกสี่พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้านะครับเลขค้นเบอร์แปดสามเลขค้นเบอร์แปดสามพี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ฮะ เก็บได้เก็บครับพี่ชายครับตอนนี้บอกเลยว่าสวยมากแล้วครับแล้วก็อ่าจะหายากขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับนะแต่ผมก็โอเคอยู่นะครับนะพอที่จะหาพี่น้องมาแบ่งปันพี่น้องอยู่ครับนะเชื่อฝีมือผมได้นะครับนี่ นี่ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้านะครับรายการสิบห้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งสองครับเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งสองพี่เนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนเก็บได้เก็บพี่นะครับมวลสารแน่นๆต้องเนื้อนี้เลยนะครับนะพี่นะฮะรายการที่ สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบหกครับเป็นอ่ารูปหล่อพระอรหันต์นะครับรูปหล่อพระอรหันต์นะครับเป็นจี้กงครับนะจี้กงรุ่นเฮงหมื่นล้านนะพี่นะฮะรุ่นเฮงหมื่นล้านครับเป็นเนื้อกระไหลเงินครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่นะครับเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่ครับรายการนี้สี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายครับสี่ร้อยบาทราคาเดิมนะครับนะรายการนี้พี่รายการที่สิบแปดนะครับนะเอ้สิบหกพี่สิบหกนะรายการที่สิบหกนะครับนะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งให้ครับเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับรุ่นแรกเขียนว่าโชคดีพี่รุ่นสองเขียนว่ารวยล้านนะครับเก็บได้เก็บนะครับของปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับของปู่มหาหาศิลาพุทธาภิเษกนะฮะจะสร้างโดยจารย์ลิงก์นะฮะ คทาวุฒินะครับนี่ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับนะนี่ฮะ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับที่เจ็ดรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะวันนี้ก็อ่าคัดพระสวยมาแบ่งปันพี่น้องในอ่าราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับใน อี พี เย็นนี้นะฮะบอกเลยว่ามีรุ่นทีเด็ดมาอีกหนึ่งรุ่นครับนะของหลวงปู่จือนะครับนะผมมาแบ่งปันพี่น้องกันครับเย็นนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับพี่นะฮะขอบคุณมากๆครับ